สวัสดีค่ะสวัสดีน้องๆทุกๆคนเลยนะคะ ภาพแรกของเราก็อยู่กับภาพตัวเองนะคะ คือปากกว้างมากค่ะ ก็มาโปรโมทช่องของตัวเองทราบบ้าว่าว่า ไม่สามารถนำรูปตัวเองมาได้ เพราะรูปตัวเองโคตรต่อแหลมากเลยนะคะ ก็เลยไม่สามารถใช้รูปตัวเองได้นะคะ สามารถเปิดให้ดูได้แค่รูปรูปนี้เท่านั้นนะคะ เคยใช้นะคะ เคยใช้รูปนี้เป็นโปรไฟล์มาก่อน แต่ก็เลิกใช้ แล้วมาใช้รูปนี้ นะคะ เห็นว่ามันน่ารักดีก็เลยใช้มันนะคะ ไม่ได้คิดอะไรมากมาย ก็ขอเปิดตัวเลยแล้วกัน ก็อยู่กับช่อง Happy M Channel ค่ะ อ่า Happy M Channel Happy ก็ได้มาจากการที่ดูดูช่องแล้ว ดูดูช่องนี้แล้วดูรู้สึกมีความสุขและ happy มาก ใช่หรือเปล่า อ่ะตัดไปค่ะ โอเคค่ะ มาแล้วนะคะ แล้วก็ M ก็ชื่อย่อของค่อยเองนะคะ ก็ชื่อเหมยนะคะ เหมยนะคะ ออกเสียงเหมยนะคะ โอเคไหมคะ มาม่านะคะ ที่ดัดเสียงมาแบบนี้ ไม่ใช่น้องเจนนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะ อันนี้ตามที่ต้องการนะนะคะ อยากดัด อยากดัดอะ อะพี่ไลบลาล่ะ อยากดัดอะโอเค ก็ channel ก็คือ channel นะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็แค่ดัดเสียง จะดัดเสียงไปเลยก็ได้นะ เป็นผู้ชายดีไหมก็ไม่ดีหรอกนะ ฉันจะไปรู้หรือเปล่าล่ะ ยังไม่รู้เหมือนกันหรอก ฉันจะไปรู้หรือเปล่า ไม่รู้สิ ก็ไม่ไม่สามารถดัดเสียงได้เหมือนน้องเจนนะคะ หรือว่าพี่เจนนั่นเองนะคะ เขาร้อยเสียงของเราหนึ่งเสียงก็พอนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ใส่ intro ยังไม่มานะคะ เดี๋ยวจะตัดต่อ intro ภายหลังนะคะ ตอนนี้แค่มาเปิดโปรโมทช่องเฉยๆ ก็มาดูกันนะจ๊ะจ๊ะ ก็อยากให้มาดูมากเลย นี่นะคะ ภาพเฉยๆแล้วก็ภาพเตยๆตูเอ่อช่องนี้อาจจะมีคำหยาบหลุดออกมานิดนึง นิดเดียวนะคะ โปรดกรุณาฟังกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายแล้วลาก่อนนะคะ บาย